สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับโอ้ผ่านไปเร็วเนาะ
Channel Funova นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับ One Piece op10 ชุด สิบ กันแล้ว เผลอแป๊บเดียวนะครับ สอง ปีกว่าๆแล้วอ่าสองปีครึ่ง
รอบนี้ตีม่วงมาเชียว
โดยประมาณ อันนี้เนี่ยธีมในรอบนี้เนี่ยจะเป็นเดดโรซ่า
อืม
พังฮาซาร์ด
อ่า
แล้วก็ซูเปอร์โนวานะครับ
อ่า
แล้วก็อ่ามีแค่นี้ แล้วก็มีติดๆมานิดหน่อย แต่ว่าธีมใหญ่ๆจะเป็น
อ่ะ
สามธีมนี้นะครับ
ก็ไม่น่าจะเป็นส่วนเสริมปะ
ใช่ที่เหลือมันจะเป็นเสริมๆมานิดหน่อยแบบโอดิซี่
อ่ะ
วาโนคุนิอะไรพวกนี้นะครับแต่ซึ่งก็ไม่ค่อยมีผล
อ่ะแต่
อะไรกับ
สกอตเทปเหนียว
ชีวิตเท่าไหร่ สกอตเทปเหนียวถือว่าเป็นญี่ปุ่นแท้นะครับ แล้วของแท้ต้องมีมอกที่ตูดด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ และเหมือนเดิมครับ
ไหน
คือไม่ได้เปิดวันพีซมาแบบออกกล้องเนี่ยมาสักพักแล้วเนาะ
จริงเปิดก่อนได้เปรียบ
อันนี้มันก็คือ มันมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ซองนะ เปิดก่อนได้เปรียบด้วย หรือเปิดก่อนได้ปูด แต่ยังไงสุดท้ายแล้วก็แล้วแต่นะครับ มันก็อยู่ในบล็อกเดียวกันอยู่แล้ว
อีอี
เปิดก่อนไหนบอกเปิดก่อนไง
วันนี้ นี่ไงเปิดแล้ว
เสร็จแล้วเนี่ยฉันน่ะนี่
โอ้
รวดเร็วฮะ ใครเนี่ยโซโล
อืม
ใครวะ ใครอะ โอ้โหแม่งทหารของไอ้พวกไอ้พังฮาซาร์ด
ใครอ่ะ
นี่ อีเวนต์คิดลูฟี่รอ แล้วก็ทหารในพังฮาซาร์ดอีกแล้ว
เหมือน เหมือนห่างหายอ่ะ ห่างหายไปกับวันพีซ
ปึ๊บโซโล และใบสุดท้ายเป็นหัวแร่ ฟับเป็นเบสนะครับ นี่เบสเบส
เบส นี่ของเรามาถึงก็นี่อาภู
เอาว่ะ
อาภูอีเวนต์ใครสักคน
เป็นอ่าสนามพังฮาซาร์ดเป็นเกาะพังฮาซาร์ด
แล้วก็ตัวอะไรอ่ะ อะไรเนี่ยโตเกียว ตัวอะไรวะเนี่ย
ในเดโรซ่าไงไอ
อ่านี่แฟรงกี้
ไอ
อะไรนะ
อ่า
บันเชลี่
อ่ามังเชอรี่ และ
หัวแร่ หัวแร่เป็นใครวะ
ใครอ่ะ
อ๋อไอไอ
อ๋อ คาวินดิสคาวินดิสคาวินดิสนะครับ
คาวินดิสเออ มองไกลๆใคร
ดูไม่ออกภาพมันรัวๆไอปลาเมื่อกี้คือปลาที่อยู่ข้างคอลอสเซียมอ่ะ
อ๋อ
อ่านี่แล้วของฉัน
ว่าปลาใครวะ
หนักเลยนะครับมังกรนะครับที่พังฮาซาร์ดนะครับ
โอ้โหมังกร
แล้วก็อันนี้ใครวะโอ้หัวหัวคีไอตัวคีเอมอนนะครับ แล้วก็นี่นะอยู่ในเดโรซ่าอีกแล้วนะเป็นกระทิง
เอ้ย
แล้วก็นี่คิลเลอร์ครับนี่ถือว่าเป็นคู่หู
สัตว์อสูรมึงน่ารักจังนะ
ยังไม่อยากบอกอุ้ยนี่ leader ครับเป็นอ่าซูก้านะครับแล้วก็
ชูกะ
หัวแรเป็น เอ่อในไอเนี้ยในในโดฟามิงโก้ชื่ออะไรวะไอตัวเนี้ยไอ
ฮะ
สุภาพบุรุษที่มันใส่กางเกงในอ่ะ
อ๋อ
ไอ้นั่นอ่ะ
ไอ
แต่อันนี้คือตอนตอนตอนมันวัยวัยหนุ่ม
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่านได้ไหมอ่านไหมชื่อไหม
อะไรซิงเยลอะไรเนี่ยซิงเยล
สุภาพบุรุษซินยอริต้าอะไรสักอย่างนะจำชื่อมันไม่ได้แล้ว
ข้างหลังคือพิงค์อ่ะ
เออซินยอริต้าพิงค์ใช่ไหมอ่า
อืม
ถูกถูกต้อง
นี่อีเวนต์ชูก้ามาก่อนเลย
ชูก้ามาก่อนเลย
อีเวนต์นาง
ชูก้าตกใจ
ไม่ใช่ชูก้าตกใจ
เอาไม่ใช่ชูก้าลอยเลย
น่าจะเป็นตอนที่ไอเนี่ยใช้ท่าแล้วเป็นของเล่นอ่ะ
อืม
นี่เพโรน่าดำมาเลย
อ่าอีเวนต์รอนะครับ
อีเวนต์รอ ไปอย่างไว
ทหารทหารพังฮาซาร์ดอีกแล้วนะครับ และ
ปุ๊บ ยังไม่แล้วว่ะ
ครึ่งล่างของเคมอน
อันนี้ก็มีด้วยเหรอ
ใช่ครึ่งล่างของเคมอนและหัวแรเป็น
ชอปเปอร์
ชอปเปอร์ครับชอปเปอร์แต่ว่าเป็นหน้าซันจินะครับคือตอนนี้มัน
<laughs> ชอปเปอร์
ถ้าใครดูอ่าใครอ่านเนี่ยตอนช่วงพังห้าสามจะมีช่วงที่สลับร่างกันนะครับ อันนี้
หน้าตาเหววเชีย
ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ
ไหน
ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะไอเนี้ย
ไหนเอามาดูสิ
แล้วก็บุ๊กล่างของเล่นนะครับ แล้วก็อินาซึมะนะครับแต่อย่าใส่อีเลเว่น
อะไรอ่ะบีอันเนาะบีบีอัน
บีอันอ่ะอาจจะเป็นอันนี้อีเวนต์อะไรเนี่ย อ๋อหมัดหมัดลูฟี่นะครับ ของกันเวอร์ชันแล้วก็ ชื่ออะไรนะโมโม
หืม โมโนโนสุเกะปะ
โมโมโนสุเกะเวอร์ชั่นของเล่นนะครับและสุดท้าย
ไปโดนกับเขาด้วยเหรอ
หนวดดำใช่โดนนี่โดนที่เดโรซาโดนกันหมดเลย
อ๋อเหรอ
เออนี่แล้วก็นี้อีเวนต์หนวดดำนะครับใบใหม่ ทำอะไรทำอะไรได้วะ
จำไม่เห็นได้เลย
จำไม่ได้เหมือนกันว่าทำอะไรได้รู้ว่า เค โอ คอร์หกแต่ว่าเงื่อนไขคืออะไรมันจำไม่ได้
นี่ โซโลโหแม่งแสงสะท้อนมึงเยอะมากแล้วก็
โซโล อ่าลุงขี้มูกจำไม่ได้จริง
ลุงขี้มูกไหลอ่ะ
จำไม่ได้จริง
จำชื่อไม่ได้เหมือนกันอันนี้อีเวนต์
อีเวนต์
โอ๊ย อันนี้
เฮ้ยอันนี้อะไรนะเบบี้ไฟ
โบอะ อ่ะโอ้เบบี้ไฟจริงๆด้วยไอ้เหี้ย
เบบี้ไฟ
ทำไมมองเป็นโบอาวะ
กาดสองพันเฮ้ยและ
เอ้ย
ดงอ่าดงเป็นชุดนี้เป็นโดฟามิงโก้นะครับสวยงาม
โดงว่ะ
แล้วก็
อ่ะ ซาลาเมเนอร์
สมะสลาม
สไมลี่
เออสไมลี่
สไมลี่สลาเมเนอร์ใช่
นี่เปิดมาด้วย
ใช่ตัว
เซนโงคุนะครับ แล้วก็คู่หูเบบี้ไฟชื่ออะไรไม่รู้ตัวนี้ไอ้พัดลมเนี่ย
พัดลมคุม
แล้วก็นี่อีวานคอปนะครับตัวนี้ก็มาเป็นคณะปฏิวัติอ่ามาเป็นบอนนี่นะครับแล้วก็อีเวนต์อุซบนะครับและก็หัวแล
อืม
หัวแลเป็นคอสหนึ่งซันจิครับ
โอ้
นี่
ม่วงเชีย
ซันจินะครับตัวนี้เป็นตัว
ว
search นะครับหากลุ่มเจอมานะครับ
นี่ อีวา
เฮ้ยนี่เราหยิบกันยังไงวะเนี่ย เอสอาร์
ไม่รู้
ไม่ออกสักใบ
นั่นน่ะสิเก่งเนาะโรบินว่ะ
ชีวิต โรบินว่ะ
ทำไมไม่มีอะไรเลย
เป็นโรบินแบบ
วานิลาเฟงกี้
วานิลาและเฟงกี้ในร่างชอปเปอร์นะครับ
วานิลาจัดเลย
วานิลาเหมือนกัน แล้วก็หนูน้อยตัวโต
ใช่หนูน้อยตัวโต
และ อ่ามีฮอกครับ
มีฮอกว่ะเฮ้ยก็แอบสวยเหมือนกันนะ
อืม ใช่อันนี้เป็นโอดิซี่แล้วก็อันนี้เป็นบาโทโรมิเอ้ยไม่ใช่ใช่เปล่าวะ
เออบัตรใช่ถูกถูกถูก
บาโท บาโทโรมิโอนะครับแล้วก็ใครวะอาภู
อาภ
ทูหารในพังฮาซาร์ดแล้วก็ไอ้อ้วนนี่ชื่ออะไรไม่รู้อะที่แปลงเป็นเกาะได้เนี่ย แล้วก็อันนี้นามิในคาบของเล่นอีกแล้ว และสุดท้าย
อื ม
หลีดปะ อ๋อไม่ใช่เมาโก้
เหมาโก้เนาะ
เมาโก้บ็อกเกอร์นะครับแล้วก็ถ้า เค โอ ได้ลงคอสี่
บาโท
เฮ้ยนี่เราหยิบไม่ได้ เอส อาร์ จริงๆนะ
นั่นน่ะสิ
อ่าหนวดหนวดขาวครับ
หนวดหนวดขาว
อันนี้ใครอ่ะอ๋อพ่อโดฟามิงโก้
อะไรอ่ะ ทำไมมาเป็นรูปนี้วะ
ใช่ใครเป็นคนวาดวะเนี่ย
โอ้โห
อันนี้เห็นป่ะเห็นมีโดฟากับไอ้นะ
เออเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้พ่อโดฟาตอนที่เขาแบบกลับใจอยากจะลงมาช่วยมนุษย์
อ่ะ นี่ชาวสวรรค์ที่ไหนเนี่ย
อ่าอูรุต
อ๋ออูรุส
นักบวชไงนักบวชอูรุตซูเปอร์โนวา
อ่ะ แล้วก็ไอ้นี่ที่เกาะเงือกนี่ไอเนี่ย
ใช่ ชื่ออะไรวะไหนนะ
ช่างแม่งเหอะ
และ
นี่
โอ้โหเอเนลครับ
เอเนลอ่ะเขียวด้วย
เฮ้ยไม่มี ยังไม่มี เอส อาร์ ออกเลยอันนี้บุ๊กนะครับ
กูเมื่อยแล้ว
และนี้ก็
แล้วมันไม่มีอะไรวะ
ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ตัวเนี้ยไอคนที่สุดท้ายแล้วได้ที่มันอยู่ในโคลอสเซียมมันจำชื่อไม่ได้ตัวเนี้ย
ไหนขอดูหน่อยสิ
ได้เจ็ดได้เก้าพัน
อืม
ซามูไรริวมะนะครับกลับมาอีกแล้วกับซามูไรริวมะ และก็นามินะครับหุ่นสบึม
ทำไมกูอ่านอ่านชื่อมึงไม่ออกวะ
โอดิซี่และคอสสี่ เป็นแฟรงกี้บ็อกเกอร์อีกแล้วนะครับเฮ้ย เอส อาร์ ไม่ออกเลยว่ะ คืออะไรวะเนี่ยเปิดไปครึ่งทางแล้วเนี่ย
ไอ้ดูไอ้อะไรวะเนี่ย
อาอันนี้คือขาวแดง
ลุง่ ลุง เหรอ
ไอ้ที่มันบอกว่าตอนที่อ่าเรียกว่าอะไรนะ
ลุง ฮะนี่ใครกันเนี่ย
อันนี้คิดไอ้ไม่ใช่อันนี้กลุ่มคิดอ่ะคือฮีทกับ วาย
อ๋อ
เป็นไง
โอ้จำได้ด้วย แล้วเนี่ยใครวะ
เรียกว่าอ่าอันนี้กลุ่มโดฟามิงโก้ชื่ออะไรวะ
แม่งเป็นช่วงที่ฉันไม่ได้ดูแล้วด้วยนะ
คุณป้านี่ก็จำชื่อไม่ได้
อีเวนต์ฟูจิโทระ
และโซโร
โซโล
นี่ชื่ออะไรนะ
ทำไมชีวิตมันจำยากจังวะ
พี่สปริงเนี่ย แม่งเอ้ยจำชื่อไม่ได้แล้วนึกไม่ออกอันนี้อะไรอีเวนต์ของบาโทนะครับ
โรบิน
โรบิน แล้วก็เซนโงคุ แล้วก็ใบซองสุดท้ายนี่ วิ อีเวนต์เหรอ
อะไรอะ
อีเวนต์คอร์สหนึ่งโอ้เป็นอีเวนต์อุซบนะครับเปิดห้าหาเดโรซ่านะครับ
โอ้โห อืม
เฮ้ย เอส อาร์ ไม่ออกจริงว่ะ
คุณคุณไซ
เอส อาร์ ไปเที่ยวเอ้ยคุณไซนี่นะครับสามีของเบบี้ไฟ
อ่ะ
เฮโลนา
เฮโรนาแฟงกี้
แฟรงกี้อีกแล้ว
อ่ะน้องเป็นใครเนี่ย
น้องเป็นพลทหารของทอนตาต้า
คาบุ
และ
อ่ะ
อ่า leader อันนี้เป็นสโมเกอร์ในร่าง
สโมเกอร์ สโมเกอร์
ในร่างทาชิงินะครับ
สโมเกอร์
และก็ใบสุดท้าย อะไรวะเนี่ยอีเวนต์
อีเวนต์
อีเวนต์แชงนะครับเทวาอาสัน
อีเวนต์ อ่ะเอ้ยเออใช่อีเวนต์แชง
ฟันคิดอยู่ใช่ไหม
ฟันคิดอยู่
นั่นนะเทวาอาสันนะครับอนิเมะเพิ่งฉายไปนะครับ ลุงขี้มูก
ลุงคิมู
ใครอยู่เนี่ยอันนี้อะไรวะเนี่ยอ๋ออีเวนต์ลูฟี่นะครับ
เอ้ยนั่นคาวินดิสป่ะ
คาวินดิสอันนี้เป็นซูเปอร์โนวานะครับไล่หกได้ แปดพัน นะครับ เป็นไอ้นี่เลยแล้วก็อันนี้เบอร์เจส
อืม
ในคอลเลเซียมนะครับเบอร์เจสเบอร์เจสติดรัดแล้วก็
เบอร์เจ็ด
ตัวอะไรชึบซูก้า อ๋อซูก้าก็เป็นหัว อา นะครับซูก้าก็เป็นตัว search เหมือนกัน
น่ารักจัง
อืมตัว search หรือตัวแรมดงวันนี้จำไม่ได้แล้ว
รูปนี้น่ารักนะ นี่ของเราเป็นอีเวนต์
เฮ้ยนี่คือเราจะ
<laughs> บุ๊กบุ๊กที่เป็นของเล่นไปแล้ว
ใช่บูที่เป็นของเล่นกระทิงนะครับกระทิงดุในเมือง
มังกรมัง
อันนี้อะไร
อันนี้ฟูจิเอ๊ะ
ฟูจิโทระใช่เอ๊ะทำไมวันนี้เราเพิ่งเห็นฟูจิโทระปะ
ฟูจิโทระปะ ใช่แล้วก็มังกรมังกรโมโมะมั้งเออ
ใช่โมโมะ
มังกรโมโมะอ้าวลู
อ่าแล้วก็ลูฟี
ลูฟี่
่ อ่าลูฟี่ก็เป็นหัว อา นะครับเป็นใบ search
มีชอปเปอร์เนียนมาด้วย
ทหารเรือไอ้ทหารของ พังฮาซาร์ดนะครับหนวดขาวอีเวนต์
เอ้ย นี่เราหลบ
คีดกับวายนะครับแล้วก็
เราหลบมาเยอะเนาะ
อ่าชื่ออะไรวะ
อะ
ซีซ่า
ซีซ่า
แล้วก็
เฮ้
เอ้ย
ยเอ้
พี เอ เลยเหรอ
ยมาแล้ว
พี เอ ว่ะ โอ้โห
ทาชิงิ
ทาชิงิ ทาชิงิในเวอร์ชั่นสโมเกอร์
ว้า
ว้าวทาชิงิเศร้า
ว น่ารักจังเลย
มือนี่สั่นเลยชิบหายเอ้ยทาชิงิว่ะ
<laughs>
ตัวไหนกันนั่งไม่ได้เล่น
โอ้ย
อยากได้เหล่าซูเปอร์โนวา
ทำไม แล้วผมก็ผ่านไปไวๆเลยละกัน
บ้าเราเหลือแต่ เอส อาร์ แล้วจังหวะนี้ ลุ้นมาทุกรอบอ่ะอีเวนต์โซโลนะครับและ
<laughs> นั่นน่ะสิ
เอส อาร์ ใบแรก
อะไรวะซันจิ
ซันจิในคาบนามิ
นามิ
เป็น เอส อาร์ นั้น เอส อาร์ นั้น เอส อาร์ โอ้ยเศร้าซัปโปโลเอ่ออะไรนะฮับโปไซอะไรนะไซเฉย
เออใส่เฉย
เออ โอ้โหเครียดเลย อีกใบหนึ่ง
ๆปวดปวดหัวเลยทาชิงิคุง
โอ้ยเนี่ย เอส อาร์ อีกใบหนึ่งสีฟ้าโอเค
อ๋อ
อือหือ ไข่ร้อนนะครับ
อบอุ่นหัวใจ เกิดเหือ
เครียดเลยกู
มังกร นี่ ขอป่านไปไวๆ
โอ้
อ๋อที่มึงถามเมื่อกี้ไอ้นี่คือเบลามี่
อ่าเบลามี่กู
อืม โอ๊ย
อ่ะ
หัว
ก็คือสโมเกอร์
สโมเกอร์
อันนี้คือสโมเกอร์
<sighs>
แต่ตัวนี้เก่งตัวนี้เก่งถือว่าดีแต่ว่าต้องมาลองเล่นดูก่อนนะอันนี้
แต่สโมเกอร์นะ
คือชอปเปอร์ ไอ้ไม่ใช่นี่คือนามิ
ใช่อันนี้เอออันนี้นามิ
อันนี้คือนามินะครับ แล้วก็อ่ะปลาว่ายทวนน้ำอีกแล้ว นะครับ และ
และ
โอ้ลีดคิดอ่ะอยากเล่นพอดีนะครับและ
เหลืองด้วย
ข้างหลังเป็นคอร์สหนึ่งสีแดง อ่า
ใช่อ่ะ
เวอร์โก้
อ๋อ
เวอร์โก้นะครับเวอร์โก้
โอ้ ตัวเบลอเลย
นี่เหลือสองซองสุดท้ายว่ะ
เฮ้ย นี่บรูคนี่
บุ๊กบุ๊กบุ๊ก
บรูค โอ๊ยใครวะเนี่ย
ไข่อ่ะ
ทำไมกูไม่เคยเห็นเธอเลยใคร
อ๋อเป็นหนึ่งในคนประลองเหมือนกัน
อะไรเนี่ยฟูรูคีรีอะไรเนี่ย
ใช่เป็นคนประลองเป็นหนึ่งในตัวประลองอินาซึมะ
แล้วก็อินาซึมะ
พ่อ
พ่อค่ะพ่อ
มังเชอรี่
มังเชอรี่คนสุดท้าย
แล้วก็ชิริว
ชิริวอะ
แห่งสายฝนเนี่ยพอมึงเปิดได้กูก็เปิดได้ตามเลยตัวนี้
<laughs>
อันนี้อะไรอีเวนต์ในพังห้าเศร้า
อุ้ยซองสุดท้ายแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ซองสุดท้ายอยู่ที่เรา
ลีดเดอร์อุซบ
โอ้โห
ธรรมดาและ
แห้งเหลือเกิน
คอร์สหนึ่งอีกแล้วอ่ะก็เป็นตัว search อ้าวลิม
รีมมาก
ลิม
ได้เล่นไหม
ในโอดิซี่ได้เล่นได้เล่นของฉันเด็กนี้ของฉันได้เล่นแล้ว
เออ นามิ
แต่ดิฉันเศร้าๆไงไม่รู้
เออฉันว่ามันไม่มีไม่มีอะไรเลยนะวันเนี้ย ชีวิตเศร้าอืมนะ
เออใบสุดท้ายขอ
ไม่มี
เอส อาร์
เอส อาร์ดีๆ
เอส อาร์ อีกสักใบ
อึ๊บ
โอ้โหเป็นอีเวนต์
โอ้โห อีเวนต์จบแล้ว
จบเลย
ชีวิตเหงา
วันนี้เราก็จบไปอย่างเหงาๆนะครับกับนี่เลย
เหี่ยว ว้าวทาชิงิ
นาชิงินะครับ
ชีวิตก็สับสนจะแย่อยู่แล้ว
แต่ว่าอ่ะ เอส อาร์ เราก็ไม่ได้แย่นะครับถือว่าเป็น เอส อาร์ ใช้งานทั้งสามใบนะครับ
อ่าอย่างน้อยก็มี
ใบแรกก็นี่เลยซันจินะครับใคร
ซันจิ
ถือว่าเป็นดีนะเพราะว่าบอกว่าใน turn บวก power สามพัน นะเท่ากับว่าไล่สามได้ หกพัน นะตัวนี้
แดงด้วยนะ
เออแล้วก็เมื่อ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 โดน เค โอ เนี่ยได้จั่วหนึ่งนะครับ ส่วนไคลอสเนี่ยบอกว่า เมื่อลงมาเลือกคอร์สห้าหนึ่งใบเอากลับเข้าใต้กองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็อันนี้ทาชิอ่า
คนสุดท้าย อ่า ซาโมเกอร์
สโมเกอร์ในร่างทาชิงินะครับตัวนี้บอกว่าเป็น
อย่าเรียก
bandit นะครับ text main บอกว่า เอาด้งหนึ่งด้งมา active นะครับแต่ว่าถ้า turn นี้ใช้ความสามารถนี้ไปแล้ว
อืม
ด้งเราจะไม่ active กลับขึ้นมาอีกนะครับเพราะนั้นเนี่ยต้องใช้เป็นใบสุดท้ายนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปอย่างเกลือๆด้วย
อ่ะ
คุณทาชิงิแบบสโมเกอร์นะครับ โอเคใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้พวกเราสองคนก็ลากันตรงนี้เลยขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
เข้ามารับชมนะคะ